ขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ครับเวลา หกโมง วันนี้รถล่าช้าครับหนึ่งชั่วโมงกว่า
ใช่อยู่นะครับ
มาแล้วนะครับดิสโซรางนะครับวันนี้ล่าช้าชั่วโมงกว่า ปากแพรก็ปิดกั้นเรียบร้อย อันนี้ผ่านอูทองครับเรียบร้อยแล้ว
ครับรถดิสลางนะล่าช้า
ดีเซลรางครับดีเซลราง
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบ
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเร่งมาครับ ที เอส เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ไปแล้วครับ คันคือการปากแพรกครับเรียบร้อยครับ เราจะไปผ่านจุดตาทารอครับ แล้วก็ไปทางกรุงเทพมลโพง